สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พ้อกันทุกมื้อ <laughs> นำท่งนำท่า นำห้วยนำฮ่อง นำหนองนำบึง บ้านผู้ใดมีหอยคัน <laughs> หอยคัน บ่แม่นคัน อย่าไปคิดลึกนะครับ หอยคันนะครับ <laughs> ต่อไปนี่บ่ต้องย้านมันแล้ว หอยคันน่ะ <laughs> ย้านตั้งหอย <laughs> นะครับ บ่ อันนั้นบ่แม่นนะครับ เว้าม่วนสวนหัว อีสานบ่เจ้ามาแล้ว เอาแนวมาปราบบักหอยคัน <laughs> นะครับ ง่ายๆ บ้านเฮานี่ ผู้ใดไปหาอยู่หากิน หาซ่อนหานั่นนะ หว่านหงหว่านแหจั่งซี้นะ หนองนั่นมีหนองคัน เอ้ย มีบักหอยคัน ระวังดีๆ มันสิคันนะ เฮามีสูตรมาแก้ด้วยสมุนไพรง่ายๆ นะครับ อันนี้อีสานบ่เจ้า เอามาแนะมานำพี่น้อง <laughs> สมุนไพร นี่ไง ต้นบักหุ่งเทศ หรือว่าต้นละหุ่งนะครับ อันนี้ความจริงนะพี่น้องนะ บอกอีกสูตรหนึ่งนะพี่น้อง เอาใบมันเนี่ย ผู้ใดเป็นผดเป็นผื่นเป็นตุ่มเป็นหนองอหย่างเนี่ยนะ เอาใบมันไปลนเทียน ลนเอาควันเทียนนะ ต้องเทียนนะพี่น้องนะ เอาใบมันเนี่ยไปลน แล้วก็มาโปะมาประคบ หายขาดเลยนะครับ อันนี้คือหายขาดเลยนะครับ นี่สรรพคุณใบละหุ่ง แต่ว่ามื้อนี้อันนี้เอาไว้ก่อน เฮามาเว้าเรื่องบักหอยคัน <laughs> เฮาเอาหมากมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือหมากแก่มันนะ หมากแก่ละหุ่งนะครับ นี่เฮาสิเอาหมากแก่มันนี่แหละ ไปแก้บักหอยคันบ้านเจ้านะ เดี๋ยวสิหักเอาก่อนเด้อ โป๊ะ นู่น <laughs> นะครับ นี่คือได้มาแล้วนะครับ หมากละหุ่ง สวยงาม เฮาได้มาแล้ว เฮาก็สิแกะเอาข้างในมันนะพี่น้องนะ แกะเอาเม็ดข้างในมันนะครับ นี่เม็ดข้างในเอา มันสิออกสีลายๆ ดอก อันนี้เนื้อมันนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งชัดๆ นะครับ เม็ดข้างในมันนะครับ นี่ที่เฮาแกะมาแล้วนะพี่น้อง ก็สิออกจังซี่นะ นี่เทียบกัน นี่ข้างในมันนะ แล้วเฮาสิเอาส่วนเม็ดมันนี่พี่น้องนะ ไปตำ ตำมันสิเป็นน้ำมันมันนะ เป็นน้ำมัน แล้วก็สิเอามาทา ทาแข้ง ทาขา ทาแขน เพื่อกันบ่ให้บักหอยคันมันจับนะครับ อันนี้คือสรรพคุณเม็ดละหุ่ง เนี่ยพี่น้อง เฮาสิเอาเม็ดจังซี้มันนะไปตำไปบดนะครับ แล้วก็ข้างในมันสิเป็นน้ำมันนะ เป็นน้ำมัน เป็นมันๆ นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาทา ก่อนสิลงหว่านแห ก่อนสิไปลงสอน ก่อนสิไปลงงมบักหอยจูบ <laughs> ต้องกันบักหอยคันไว้ก่อน <laughs> ซั่วสิได้บักหอยจูบ ต้องกันบักหอยคันก่อน เดี๋ยวมันเกาะขา <laughs> เดี๋ยวมันคัน <laughs> ถ้าแห้งน้ำเพียงเอวแล้วมึงเอ้ย <laughs> คันเบิดแหละ <laughs> บ่อยากสิเว้า คนบ้านเฮารู้แล้วบ่ต้องไปย้าน บ่ต้องไปย้านคันเลย บักหอยอะ <laughs> ย้านแต่หอยคัน คันหอย <laughs> อันนี้บักหอยคันนะพี่น้อง คือเฮาป้องกันไว้ ตั้งแต่กี้ก็สิ เรื่องกันปลิงก็สิใส่ยาสูบเนาะ ยาเมา ผูกใส่ขงใส่ขา ทาขงทาขานั่น อันนี้บักหอยคัน เฮากันด้วยบักฮุ่งเทศ หรือว่าละหุ่งนะครับ ลูกสุก ลูกดิบ เอ้ย ลูกแห้งมันนะ ด้วยการเอาไปถูๆ นะครับ ง่ายเองนิดเดียว นี่ภูมิปัญญาบ้านเฮาทั้งนั้นน่ะพี่น้อง บ่ยากถ้ารู้ บ่ยากถ้าหา ก็สิยากแน่แต่คนบ่รู้แล้วก็ขี้คร้านหา <laughs> นั่นแหละสิยากแน่นะครับ ถ้าแบบบ้านๆ เฮาก็ขอให้หาเท่านั้นนะพี่น้อง ขอให้หา ประหยัดได้เบิดแหละนะ แล้วเรื่องสมุนไพรเนี่ย มีทุกอย่าง เชื่ออีสานบ่เจ้าโลด <laughs> อยากรู้อิหยังต่างๆ ก็มาโลด หมู่กับอีสานบ่เจ้านี่ <laughs> ฮักอีสานบ่เจ้า แพงอีสานบ่เจ้าก็กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อกำลังใจ สวัสดีครับ